ประวัติผู้เกษียณอายุ ข้อมูลส่วนตัว นางอุษาแข็งแรง เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งสี่สาม หมู่เจ็ด ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สมรสกับนายสุพจน์แข็งแรง มีบุตรสองคน หนึ่ง นายพัชรพลแข็งแรง จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยว สอง นางสาวทิตาพรแข็งแรง จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาปฐมวัย ประวัติการศึกษา วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขา การสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้พูดภาษาอื่น สถาบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประวัติรับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านน้ำซึม ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าโสม ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษาดูงาน การฝึกอบรม ศึกษาดูงานการสอนภาษาอังกฤษที่ประเทศสิงคโปร์ ฝึกอบรมการสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้พูดภาษาอื่น ประเทศออสเตรเลีย ฝึกอบรมการสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้พูดภาษาอื่น ประเทศนิวซีแลนด์ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิ เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาอังกฤษดีเด่น จากสำนักงานประถมศึกษาอำเภอน้ำโสม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาอังกฤษดีเด่น สำนักงานประถมศึกษาอำเภอน้ำโสม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับรางวัลเป็นบุคลากรต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้จากสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับรางวัลครูหัวกะทิระดับเขตพื้นที่ สาขาภาษาต่างประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาต่างประเทศดีเด่น จากครุสภาอำเภอน้ำโสม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ที่เรือง
ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี จากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ยอมละลาย
คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้มีความสุข
ทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคา